ค่ะไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกหลังจากที่ลูกค้า อาจจะเพิ่งได้งานนะคะ หลังจากเรียนจบนะคะตัดขอบสีน้ำตาลนะคะ มีการออกแบบให้ดูสปอร์ตเห็นไหมคะ สีน้ำตาลตามฝ้ายมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ฝ้ายอยากจะแนะนำตัวรถเป็นแบบประมาณว่าตัว จี อาร์ แต่งใน Yaris อะไรอย่างนี้เลยนะคะ การตัดปลายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อบรับกระชับด้านข้างได้ดีมากๆ ถ้าลูกไปเนี่ยสวยงามทันสมัยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความสปอร์ตมากๆนะคะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายพามาชม Toyota Yaris เกรดรุ่นที่มีการปรับเปลี่ยนมาใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะคะ ในคลิปวันนี้นะคะเป็นรุ่นจะบอกว่าเป็นตัวกลางก็ไม่ใช่ จะเป็นท็อปสุดเลยไหม เพราะว่าเรียกว่าตัว Premium ตัว Premium ในตัวใหม่ของ Yaris เนี่ยออกมาสองรุ่น Premium ปกติแล้วก็ Premium S นะคะ สิ่งที่ต่างกันเนี่ยก็เป็นการออกแบบภายใน เบาะเนี่ยสีตัว Premium S จะเป็นออกสีแดงๆ เดี๋ยวฝ้ายมาทำให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันนะคะ ในตัว Premium S นะคะ วันนี้นะคะพาชมในตัว Toyota Yaris นะคะ เป็น New Minor Change นะคะ เป็นตัว Premium สีขาวมุกแบบนี้นะคะ หลังคาดำ Toyota Yaris นะคะ มีการปรับปรุงใบหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ภายในเพื่อให้สอดคล้องกับการใช้งานณปัจจุบันนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการรถแบบสปอร์ตมากขึ้น ในราคาที่เอื้อมถึงได้ง่ายมากๆ พร้อมโปรโมชั่นที่เอื้อมถึงได้ง่ายมากๆเช่นเดียวกันค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นยาริสรุ่น Premium ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เห็นใบหน้าใหม่ไหมคะว่ามีความสวยงามและมีความสปอร์ตล้ำสมัยมากๆนะคะ แล้วอยู่ในตัวรถที่มีเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี อย่างที่ฝ้ายจะบอกเลยก็คือ หนึ่ง ได้ความสปอร์ตทั้งตัวรูปลักษณ์ และความประหยัดจากเครื่องยนต์ที่มีการออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในเมืองแบบประหยัดประหยัด หรือใช้งานไปต่างจังหวัดขับขี่นั่งแบบครอบครัว ห้า คนสบายๆนะคะ ราคารถนะคะตัว Premium อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าอยากได้สีขาวมุก นะคะ เพิ่ม เจ็ดพัน บาท จากราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ลูกค้าอยากได้สีขาวมุกแบบนี้แล้วก็หลังคาดำนะคะ เพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จากราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีโปรโมชั่นมากมาย อย่างที่ฝ้ายเคยแจ้งย้ำไว้นะคะ โปรโมชั่นที่มีมาโดยตลอดอยู่นั่นก็คือฟรีดาวน์ลูกค้าอายุงาน สอง ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอายุงานประจำนะคะ มีเอกสารยืนยัน หรือว่าอายุงานราชการ อายุงาน รัฐวิสาหกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสองปีขึ้นไปสามารถฟรีดาวน์ได้เลย หรือมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ครอบครองมาแล้วสองปี ประวัติผ่อนดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เช่นเดียวกัน เราไม่ต้องมีคนค้ำประกันด้วยค่ะ หรือลูกค้าไม่ได้ fix ว่าจะต้องฟรีดาวน์แจ้งฝ้ายมาเพราะว่ามีโปรโมชั่นดอกเบี้ยหนึ่งบาทกว่าๆสำหรับยาริสตัวใหม่เลยนะคะ หรือว่าแคมเปญต่างๆที่จะ support ลูกค้าอุปกรณ์ตกแต่งในส่วนต่างๆ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สอบถามฝ้ายมาที่ ไอ ดี ไลน์ ที่ฝ้ายจะแปะไว้ที่ขอบวิดีโอนี้เลยค่ะ เชิญชมจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านะคะสำหรับยาริสตัวใหม่เนี่ยมีการออกแบบใหม่ด้านหน้าทั้งกระจังเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกระจังหน้านะคะ ให้ดูสวยงามสปอร์ตนะคะ ด้านภายในเนี่ยยกกระจังเดิมออกแล้วเปลี่ยนเป็นกระจังใหม่เข้าไปเลยนะคะ นั่นก็คือใส่ เป็นภายในของตัวกระจังตรงเนี้ยเป็นดำเงาพร้อมตัดโครเมียมด้านล่างเพิ่มความสวยงามนะคะ เพิ่มในเรื่องของความสปอร์ตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อย่างตัว Premium เนี่ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกล้องรอบคัน ก็จะมีกล้องด้านหน้าฝังอยู่ใต้โลโก้ Toyota โลโก้ Toyota มีความ Premium สวยงามนะคะ เหมือนอยู่ในแก้วเลยนะคะ เป็นโครเมียมด้านในแล้วนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยมองเผินๆแล้วเหมือนเป็นแบบประมาณว่าตัว จี อาร์ แต่งในยาริสอะไรอย่างนี้เลยนะคะ การตัดขอบไฟที่เป็นลักษณะลาย guiding ตรงนี้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เป็น แอล อี ดี แบบ Full Option นะคะ ลาย guiding สวยงามไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเป็น แอล อี ดี จัดวางอย่างสวยงามและลงตัว ล้อไปกับกระจังหน้าที่มีการออกแบบให้ดูใหญ่ดูกว้างขึ้น แล้วก็สปอร์ตมากล้ำมากๆเลยนะคะสำหรับเปรียบเทียบกับตัวรถในลักษณะลักษณะแบบเดียวกันนะนะคะ กับในแบรนด์ต่างๆสำหรับยาริสนี่ฝ้ายให้ยืนหนึ่งตอนนี้เลยนะคะ ที่สามารถที่จะใช้ได้ในเรื่องของความประหยัดความสวยงามความหรูหราความสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะสำหรับล้อนะคะมาดูกันตัวล้อเนี่ยเป็นล้อสปอร์ตนะคะ ลักษณะตัวล้อเนี่ยพร้อมใช้งานมากๆ โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลย เข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ ตัวล้อเป็นแบบสี่รูนะคะ เดี๋ยวฝ้ายอ่านรหัสยางให้นะคะ รหัสยางอยู่ที่หนึ่งแปดห้านะคะทับหกศูนย์ อาร์ สิบห้า นั่นก็คือเป็นแม็กสปอร์ตขอบสิบห้านั่นเองนะคะสำหรับตัวยางนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยพอดีกับตัวรถมากๆอยู่แล้วลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะคะสำหรับตัวกระจก มองข้างตัวรถนะคะ ด้านบนจะเป็นดำเงานะคะ ด้านล่างเนี่ยสำหรับตัว Premium นะคะ เป็นดำด้าน แล้วมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วย ภายใต้ของตัวกระจกก็จะมีตัวกล้องที่ฝังอยู่ด้วยนะคะสำหรับมองมุมของทางด้านซ้ายนะคะ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายพาชมภายในห้องโดยสารค่ะ ภายในห้องโดยสารอย่างที่บอกไปนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับยาริสเดิมอยู่บ้างนะคะแต่ว่ามีการจัดวางในเรื่องของตัวหน้าจอนี่ค่ะเห็นไหมคะหน้าจอของ Toyota Touchscreen ตรงนี้สวยงามสวยหรูมากๆเลยนะคะแล้วก็หน้าจอใหญ่มากๆนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะลูกค้าค่ะลูกค้าสามารถทำงานผ่าน ยู เอส บี นะคะทำงานผ่าน บลูทูธได้สบายๆนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะจะเป็นในลักษณะของแอร์ค่ะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถที่จะเลือกตั้งอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็ตั้งเป็นอุณหภูมิประจำเพื่อใช้งานผ่านออโต้แบบแอร์บ้านได้เลยนะคะ ลงมาอีกนิดนึงนะคะ เกียร์ค่ะจะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเช่นเดิมค่ะ แล้วก็มีฟังก์ชันของสปอร์ตให้ขับขี่นะคะ แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องการที่ลูกค้าจะจอดซ้อนคันสามารถที่จะเกียร์ลงมาที่เกียร์ เอ แล้วปรับเบรกมือปรับต่ำลงเพื่อให้ตัวรถเนี่ยสามารถเข็นกรณีจอดซ้อนคันได้เช่นเดียวกันค่ะ อย่าลืมนะคะว่าตัวนี้ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งที่สามารถเก็บในเรื่องของข้อมูลต่างๆของการขับขี่ในภาพได้ก็คือกล้องบันทึกภาพตรงนี้ค่ะ กล้องบันทึกภาพตรงนี้เห็นไหมคะกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะคะ ลูกค้าค่ะถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการที่จะมีการบันทึกภาพอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ตัวกระจกตัดแสงออโต้ตรงนี้ตรงกลางด้วยนะคะกระจกมองหลังตรงนี้ อ่าตัดแสงออโต้ตรงกลางด้วย คือลูกค้าเวลาขับแล้วแสงเข้าไปในกระจกสะท้อนลงมาเนี่ยช่วยได้มากๆเลยนะคะบางทีมันปวดตานะคะลูกค้าอ่าตัวเบาะอย่างที่ฝ้ายจะแนะนำตัวใหม่ Yaris Minor Change ตัวเนี้ยที่มีการปรับปรุงรุ่นมาปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเบาะเนี่ยถอดวางแบบลักษณะใหม่ไปเลยนะคะก็คือเป็นทรงสปอร์ตสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับตัวยาริสใหม่การออกแบบเบาะนะคะการออกแบบเบาะเป็นการเน้นในเรื่องของรองรับปีกด้านข้างในระยะการนั่งขับขี่ในทางไกลโดยเฉพาะเบาะคู่หน้าเนี่ยเห็นไหมคะว่าคุณภาพเบาะดีมากๆเลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะลองนั่งให้ดูนะคะการนั่งเนี่ยนั่งสบายนะคะนั่งสบายมากๆเลยนะคะแล้วก็ โอบรับกระชับด้านข้างได้ดีมากๆถ้าลูกค้าสนใจเป็นตัว Premium S นะคะเบาะเนี่ยจะเป็นสีแดงนะคะแล้วก็ตัดขอบ Premium เนี่ยเบาะก็จะเป็นสีดำฉลุตรงกลางนะคะแต่ตัดขอบตกตกแต่งได้ด้วยสีน้ำตาลก็มีความสวยไปอีกแบบนึงนะคะแล้วแต่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะฝ้ายคิดว่าการนั่งรถยาริสเนี่ยถึงแม้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย นะไม่ได้ถึงแม้หรอกค่ะเพราะว่าการตอบสนองการขับขี่เดี๋ยวนี้สำหรับยาริสหรือ เอทีฟเนี่ยไม่ต้องรอรอบเลยนะคะใช้งานได้ตอบสนองอย่างทันท่วงทีแล้วใช้งานได้จริงด้วยนะคะจากที่ลูกค้าแจ้งมาในหลายๆท่านและที่ขาดไม่ได้คือความประหยัดน้ำมันนะคะประหยัดจริงๆประหยัดอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะอรรถประโยชน์ที่เขาใส่มาไม่ว่าจะเป็นหน้าจอกว้างถึงเก้านิ้วนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะการทำงานเกี่ยวกับฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น Bluetooth หรือว่า Apple CarPlay หรือว่า Android Auto นะคะสามารถใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดีตอบสนองทุกอิริยาบถของคนที่ใช้รถไม่ว่าจะเป็นในเมืองนอกเมืองหรือต่างจังหวัดนะคะขายดีมากๆเป็นรถครอบครัวไซส์เบื้องต้นได้เลยพูดถึงความปลอดภัยในเรื่องของตัวถุงลมนิรภัยด้วยนะคะได้ถึงเจ็ดใบนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านเสาฝั่งด้านขวานะคะแล้วก็เสาฝั่งด้านขาด้านซ้ายนะคะสะโพกฝั่งด้านข้างคนขับด้านขวาแล้วก็สะโพกฝั่งด้านข้างคนขับด้านซ้ายแล้วก็ถุงลมนิรภัยตรงด้านหน้า นะคะแล้วก็เข่าของคนขับแล้วก็ด้านหน้าคนข้างคนขับทั้งหมดเจ็ดไฟนะคะ ความปลอดภัยครบครันรวมถึงการควบคุมในเรื่องของตัวช่วงล่าง เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ การการเบรกแบบล็อกล้อกระจายแรงเบรกแล้วก็เสริมแรงเบรกปลอดภัยมากๆจริงๆนะคะสำหรับในห้องโดยสารเนี่ยรู้สึกนั่งแล้วสบายเหมือนนั่งรถไซส์ใหญ่แบบ city car เลยนะคะเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูแถวที่สองค่ะ ฝ้ายจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นตัว เอ ที อ่า Yaris ขออภัยค่ะ Yaris รุ่นไหนนะคะ ที่ปรับมาใหม่เนี่ย ฝ้ายว่าได้กระจังหน้าแบบตัวปัจจุบันไปเนี่ยสวยงามทันสมัยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีความสปอร์ตมากๆนะคะอ่าฝ้ายลองนั่งแถวที่สองให้ดูนะคะ นั่งแถวที่สองเรียบร้อยและยาริสตัว Premium ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน สีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทหรือว่าจะเป็นสีขาวมุกบวกหลังคาดำเนี่ยเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสอบถามโปรโมชั่นฝ้ายได้เลยจาก ไอ ดี ไลน์ นะคะนั่งแถวที่สองและรู้สึกว่านั่งสบายมากๆนะคะเข่าฝ้ายไม่ติดกับเบาะหน้าเลยเห็นไหมคะฝ้ายสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะเข่าไม่ติดกับเบาะหน้าเลยนะคะแล้วก็เพดานเนี่ยนั่งได้สบายนะคะ หัวฝ้ายก็ไม่ได้ติดกับเพดานเลยนะคะการขึ้นลงสามารถที่จะจับโหนสำหรับผู้โดยสารที่อายุหรือว่าจะเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะขึ้นลงคนที่น้ำหนักเยอะอะไรเงี้ยมีการโหนจับขึ้นลงได้เพิ่มความ สะดวกนะคะอำนวยความสะดวกในเรื่องของตัวการชาร์จแบตด้วยนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายให้ดู จุดชาร์จแบตนะคะจะมีให้สองจุดด้านหลังคอนโซลแถวที่สองนี้นะคะลูกค้าสามารถที่จะชาร์จได้เป็นแบบ ส่วนตัวนะคะอยู่ด้านหลังได้เลยนะคะสองจุดไม่ต้องแย่งกันด้านหน้านะคะ นะคะลูกค้าค่ะฝ้ายจะบอกว่าการวางแก้วต่างๆบางทีเราเดินทางไกลใช่ไหมคะแล้วก็เราแบบซื้อน้ำซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแก้ววางได้ตามของแผงประตูด้านข้างนะคะ นะสามารถวางได้เลยนะคะ ลำโพงนะคะฟังชัดจัดเต็มนะคะแล้วก็ลูกค้าได้ถึงหกตัวเลยนะคะสำหรับ ในส่วนของระบบความปลอดภัยอย่างที่ฝ้ายบอกไปนอกจากกล้องมองรอบคันที่ลูกค้าได้แล้วนะคะลูกค้าก็จะได้ในเรื่องของการบันทึกภาพหน้ารถเวลาเกิดเหตุเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาเป็นหลักฐานได้นะคะสำหรับสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ย จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับโครงสร้างตัวเดิมแต่ถ้าเกิดลูกค้าเอาตัว Premium S สปอยเลอร์ตรงนี้แล้วก็กระจกจะมีการออกแบบให้ดูเหมือนตัวแต่งมากขึ้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝ้ายมีโอกาสในคลิปต่อๆไปฝ้ายจะทำตัว Premium S ให้ดูนะคะก็จะมีความ สปอร์ตไปอีกแบบหนึ่งนะคะแล้วก็สปอยเลอร์ตรงนี้จะเป็นลักษณะของความสปอร์ตเปิดดูในส่วนของการพับเบาะให้ลูกค้าดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ การพับเบาะนะคะสามารถพับแยกได้หกสิบแล้วก็สี่สิบนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะลองพับฝั่งหนึ่งให้ดูก่อนนะคะการพับเบาะกดด้านข้างค่ะแล้วก็พับลงมานะคะ พับหนึ่งข้างแล้วนะคะเดี๋ยวฝ้ายลองพับอีกหนึ่งข้างให้ดูนะคะการพับเบาะนะคะลูกค้าเลือกได้ว่าจะขนสัมภาระแบบไหนนะคะมีประโยชน์มากๆเลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการที่จะขนของนะคะไปขายหรือว่าขนของเยอะๆนะคะบางทีท่านผู้หญิงนะคะหรือลูกค้าที่ขนของเยอะๆไปต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะก็สามารถที่จะพับเบาะเพื่อเป็นอรรถประโยชน์ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ไม่ยากด้วยการพับไม่ต้องแขวนเบาะไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะลองเก็บเบาะซิว่ามันง่ายไหมปุ๊บง่ายค่ะแค่นี้เอง สบายมากเลยนะคะ ถึงแม้จะไม่ได้พับเบาะพื้นที่เก็บของก็เยอะค่ะกลางคืนเวลาเราจะหยิบของเงี้ยเราก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราจะมองไม่เห็นแสงไฟไม่มีแสงไฟจากด้านในห้องโดยสารเนี่ยจะมาถึงในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระไหมก็จะมีตัวหลอดไฟให้ด้วยนะคะ สำหรับตัวยาริสนะคะจะมีตัวชุดเติมลมฉุกเฉินให้เหมือนเดิมนะคะอยู่ด้านล่างยังไม่มียางอะไหล่นะคะจะมีเป็นตัวเติมลมฉุกเฉินค่ะใช้งานง่ายค่ะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะหรือว่า บางคนนะคะอาจจะไม่ชอบในเรื่องของการเปลี่ยน ยางไม่ชินไม่ชำนาญก็สามารถใช้งานง่ายค่ะมีไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยนะคะตัวปัดน้ำฝนด้านท้ายสามารถสั่งการใช้งานได้จริงนะคะมีตัวน้ำพ่นออกมาเพื่อทำในเรื่องของความสะอาดกระจกได้นะคะไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี สวยงามค่ะด้านหลังนะคะมีสัญลักษณ์ฟอนต์ Yaris เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็โลโก้ Toyota ตรงกลางเป็นโครเมียมค่ะด้านหลังมีการตัดขอบเป็นเหมือนสเกิร์ตเลยนะคะให้เข้ากับกระจังหน้าใหม่ด้านหน้านะคะสเกิร์ตด้านข้างล่างเนี่ยจะเป็นเหมือนลาย Kevlar นะคะแล้วก็ไฟท้ายตรงนี้เป็นทับทิมเพื่อสะท้อนเพื่อให้เห็นให้มีความปลอดภัยมากขึ้นให้เห็นในลักษณะของรถที่ตามหลังมาค่ะให้เห็นชัดเจนนะคะมีการตัดขอบเป็นดำด้านด้านบนนะคะแล้วก็เป็น Kevlar ด้านล่างนะคะมีลักษณะของการออกแบบสเกิร์ตให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะสวยงามมากๆลงตัวมากๆเลยค่ะตัดขอบด้านข้างนะคะสวยงามค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำ Kevlar เองเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรถคันแรกหลังจากที่ลูกค้า อาจจะเพิ่งได้งานนะคะหลังจากเรียนจบนะคะหรือว่าลูกค้าคิดว่าจะเริ่มต้นนับหนึ่งจากการมีรถครอบครัวไซส์ขนาดพอดีพอดีในราคาที่ไม่สูงมากนะคะฝ้ายแนะนำรถยาริสห้าประตูเลยค่ะแล้วก็ในคลิปนะคะเป็นตัว Premium ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทสีขาวมุกหลังคาดำเพิ่ม หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเหมาะมากๆคุ้มมากๆสำหรับสำหรับที่ลูกค้าจะได้ใช้ในรถคันแรกหรือว่าลูกค้าอยากได้รถในลักษณะของการใช้คล่องตัวในเมืองหรือว่าไปต่างจังหวัดได้แบบสบายๆขนคนได้ห้าคนสบายๆนะคะแล้วก็ขนของแบบอรรถประโยชน์ได้ด้วยเดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งคนขับนะคะฝ้ายจะบอกว่า เข้าไปนั่งแล้วเนี่ยเหมือนกับนั่งรถในลักษณะของซิตี้คาร์คันใหญ่ๆนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เบาะนั่งเนี่ยมีความใหญ่นะคะเหมือนอย่างที่ฝ้ายลองนั่งด้านข้างของข้างคนขับเมื่อกี้นะคะมีความใหญ่มีความสปอร์ตโอบรับกระชับด้านข้างได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ฝ้ายชอบวัสดุมากๆนะคะที่การใช้วัสดุเบาะหนังแล้วตรงกลางเป็นเบาะหนังฉลุนะคะแล้วก็มีการตัดขอบสีน้ำตาลนะคะมีการออกแบบให้ดูสปอร์ตเห็นไหมคะสีน้ำตาลสวย ที่ลอง พนักพิงหัวเนี่ยก็สูงมากนะคะ แล้วก็นั่งสบายนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง พร้อมตะเข็บสีน้ำตาลเข้ากับตัวตะเข็บของเบาะเลยนะคะสำหรับตัว Premium นะคะเป็นแบบ Push Start นะคะ สามารถกด Start ได้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ สามารถทำงานในเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลแบบ ที เอฟ ที แบบนี้นะคะ ผ่านที่พวงมาลัยได้เลยฝั่งด้านขวา ส่วนฝั่งด้านซ้ายจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับหน้าจอมัลติมีเดียตรงนี้เลือกโหมด เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ การทำงานบลูทูธการทำงานในเรื่องของลักษณะเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Auto Android ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบออโต้ค่ะนะคะ ไฟหน้าออโต้ลูกค้าสามารถใช้ลักษณะของไฟหน้าออโต้ได้เลยสำหรับตัว Premium นะคะ แล้วก็ตัวปัดน้ำฝนนะคะสำหรับตัว Premium นะคะ สามารถตั้งแบบหน่วงเวลาได้ แล้วก็เป็นออโต้ด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าตรวจจับว่ามีการตกของฝนนะคะ ก็จะทำงาน เมื่อกี้นะคะฝ้ายแจ้งไปผ่านๆไม่เห็นชัดใช่ไหมคะ มาฝั่งนี้จะเห็นชัด เห็นไหมคะว่ากระจกตัดแสงออโต้นะคะ มีให้ด้วยนะคะในรุ่นของตัว Premium ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเองค่ะ เพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการขับขี่แล้วมีการแยงไฟจากกระจกเข้ามาในสายตาของเรา ใช้ได้จริงๆนะคะ เวลาถึงในระยะเวลาที่ต้องใช้จุดที่ต้องใช้หรือสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยช่วยได้มากๆเลยค่ะ มาดูในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันบ้างนะคะ ระบบความปลอดภัยตรงนี้นะคะ ลูกค้าขาว่าจะบอกว่าใน Premium นะคะ ก็จะมีคุ้มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Blind Spot Monitor หรือ บี เอส เอ็ม นะคะ จะมีการแจ้งเตือนเวลาเราจะนะคะแจ้งที่มุมของตัวกระจกมองข้างตัวรถหรือว่ากระจกหูช้างเดี๋ยวฝ้ายไปชี้จุดให้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบของ อ่า ที อาร์ ซี อะไรอย่างเงี้ยควบคุมช่วงล่างนะคะนะแล้วก็จะมีตัวระบบ Start Stop Auto แต่เราสามารถกดปุ่ม Off ได้บางทีลูกค้าแบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะมาดับเครื่องบ่อยๆนะคะ แล้วก็ Lane Alert นะคะ ก็คือสามารถที่จะแจ้งเตือนได้ เวลาลูกค้าขับรถเหยียบเส้นด้านข้างนะคะ ป้องกันเวลาลูกค้าขับระยะทางไกลนะคะ แล้วรู้สึกเมื่อยล้า แล้วรถมันเริ่มออกด้านข้างก็จะมีการเตือนแล้วมีการหน่วงกลับมาให้นะคะ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีในเรื่องของการป้องกันก่อนการชนให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ เป็นฝั่งเป็นออโต้นะคะ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็เป็น central lock สามารถล็อกกระจกได้ที่ฝั่งคนขับค่ะ กระจกนะคะเป็นปรับไฟฟ้าแบบปิดแล้วก็เป็นพับไฟฟ้านะคะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากใช้งานง่ายเหมือนรุ่นเดิมเลยค่ะ มาเดี๋ยวฝ้ายพาไปดูจุดที่เป็น บี เอส เอ็ม หรือ Blind Spot Monitor ให้ว่าเขาจะแสดงสถานะสถานะตรงนี้เลยค่ะนะคะ เวลาเราจะแซงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ เป็นสีส้มนะคะ ก็เป็นรถที่อยู่ในมุมอับที่เราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้ค่ะ ถ้าเกิดยืนอยู่ตรงนี้ไม่เกินเมตรยี่สิบนะคะ ก็สามารถกดสีดำตรงนี้ แล้วก็กดเปิดตัวรถหรือปิดตัวรถ ล็อกรถได้เลย แล้วก็เปิดตัวรถได้เลยเช่นเดียวกันค่ะค่ะสำหรับในช่วงท้ายคลิปนะคะฝ้ายก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามฝ้ายมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ฝ้ายอยากจะแนะนำตัวรถที่ทันสมัยนะคะ ประหยัดนะคะ แล้วก็ หยิบเอื้อมจับได้ง่ายมากๆนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโปรโมชั่นที่พิเศษมากๆนะคะสำหรับการฟรีดาวน์เงื่อนไขอายุงาน สอง ปี หรือว่ามีรถครอบครองมาแล้ว สอง ปียี่ห้ออะไรก็ได้ หรือลูกค้าจะมีงบเท่าไหร่ สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น แจ้งฝ้ายมาได้เลยนะคะฝ้ายจะจัดสรรโปรโมชั่นทำเป็นแบบเสนอราคาให้ลูกค้าเพื่อพิจารณาก่อนได้เช่นเดียวกัน หรือลูกค้ามีงบดาวน์แล้วอยากได้ดอกเบี้ยต่ำๆก็สอบถามฝ้ายมาได้เพราะว่ามีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ไม่กี่บาทเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยมีการโฆษณามาแล้วเรียบร้อยผ่อนอยู่แค่ ห้าพันหกร้อย ห้าพันหกร้อย ประมาณนี้ แล้วก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ หนึ่ง บาทกว่าๆบาทต้นๆนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนก็แจ้งฝ้ายมาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ New Yaris นะคะ ตัวปรับปรุงโฉมปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วค่ะ อย่างที่ทุกคนรอคอย อย่างที่ลูกค้าทุกท่านเคยทักมาถามฝ้ายนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ที่ทักมาตั้งแต่ช่วงปลายปีว่าน้องฝ้ายจะมีเข้ามาไหมยาริสห้าประตูตัวปรับใหม่ตัวที่มีการปรับปรุงรุ่นวันนี้มาแล้วนะคะ มาให้ทุกคนได้ยลโฉมแล้วนะคะ สวยไหมคะนะคะ ถ้าสวยลูกค้าเข้ามาจับจองให้ฝ้ายได้ดูแลนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดหรือลูกค้าท่านไหนได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนสอบถาม ไอ ดี ไลน์ มาเพิ่มเติมเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ข้อมูลเพิ่ม เดี๋ยวฝ้ายจะส่งเป็นโบรชัวร์อิเล็กทรอนิกส์โปรชัวร์ให้ทางไลน์นะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูข้อมูลแบบละเอียดชัดเจนและครบถ้วนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนลูกค้าท่านไหนพร้อมตัดสินใจให้ฝ้ายได้ดูแลก็รีบทักฝ้ายมาได้เลยค่ะ จองโปรโมชั่น จองสิทธิ์ไว้ก่อนนะคะ ลูกค้าจะออกรถช่วงไหนจะแจ้งฝ้ายอีกทีได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษและประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าในรุ่นยาริสเกรดรุ่นอื่นๆนะคะ อาจจะเป็นตัว Premium S นะคะ หรือจะเป็นตัวเริ่มต้นตัวกลางนะคะ เดี๋ยวฝ้ายนำชมในแบบต้นฝ้ายสายสมรนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ